เราก็จะมาเริ่มนะคะต่อเนาะเริ่มต่อจากไหนจากที่ความเร็วนะคะความเร็วความยาวคลื่นนะคะความยาวคลื่นชื่อแลมด้าใช่ไหมแล้วก็เอ่อความถี่นะคะคาบ เราจะมาต่อนะคะ อ่ะเด็กๆวันนี้นะครูจะ ยกตัวอย่างนะคะครูจะยกตัวอย่างของอ่า การทดลองนะคะการทดลองพฤติกรรมของคลื่นนะคะเด็กๆที่เรียนอยู่กับครูนะคะ ให้หนูนะ เปิดหนังสือนะคะหน้า หน้าพฤติกรรมคลื่นเลยค่ะใครไม่มีอยู่ในไลน์นะคะกลุ่มไลน์เราพฤติกรรมของคลื่นหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครูจะโซโล่อย่างไว นะหนึ่งสองเจ็ดนะคะครูจะโซโล่อย่างไวโอเคเนาะ อ่ะพร้อมนะคะ พฤติกรรมของคลื่นอ่ะมันมีทั้งหมดสี่อย่างอันนี้เป็นที่รู้กัน มีทั้งหมดสี่อย่างอะไรบ้างนะคะหนึ่งนะคะหนึ่งก็คือการสะท้อน นะคะสองนะคะการหักเห สามการแทรกสอด สี่การเลี้ยวเบน นะคะสะท้อนหักเหแทรกสอดแล้วก็การเลี้ยวเบนค่ะ นะคะ เราจะมาดูที่เรื่องของการสะท้อนนะคะเราจะมาดูเรื่องของการสะท้อนเด็กๆทุกคนเปิดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบค่ะ อย่างไวนะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบนะคะการสะท้อนของคลื่นเนี่ย เมื่อคลื่นนะคะเคลื่อนที่ไปกระทบกับสิ่งกีดขวาง หลังจากที่คลื่นอะเคลื่อนที่ไปกระทบแล้วเนาะ มันก็จะเคลื่อนที่กลับไปกลับมาตามเดิมดูในคลิปได้เลยนะคะกลับไปกลับมาตามเดิมเห็นไหมเรียนเห็นมือครูเขาสะบัดใช่ไหมคะมือครูผู้ชายสะบัดแต่มือครูผู้หญิงอ่ะเขาจะตึงตึงปลายเชือกเอาไว้ นะคะเด็กๆเด็กสังเกตเนาะอ่ะตอนที่ครูผู้ชายเขาสะบัดไปเด็กๆสังเกตนะตอนที่ครูผู้ชายเขาสะบัดไปครูครูไม่ทัน ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมตอนที่เขาสะบัดไปไปกระทบกับตรงนี้นะคะเรียกว่าสิ่งกีดขวางเนาะแล้วมันก็จะทำไม สะท้อนกลับมาในตัวกลางเดิมก็คือในเส้นลวดใช่ไหมคะเราเรียกว่าการสะท้อนหรือ reflection ของคลื่น นะ ค่ะคลื่นที่ครูผู้ชายสะบัดไปเนี่ยค่ะเราเรียกว่าคลื่นตกกระทบ นะที่มือจากมือครูผู้ชายไปอะค่ะเรียกว่าคลื่นตกกระทบแล้วก็ที่กลับมาหามือครูผู้ชายเห็นเนาะที่กลับมาหามือครูผู้ชายเราเรียกว่าคลื่นสะท้อนค่ะ เรียกว่าคลื่นสะท้อนอ่ะเดี๋ยวครูจะรีเพย์อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆดูมือครูผู้ชายนะเออเห็นไหมไปที่ไปตึงแล้วเชือกก็ทำไมคะ สปริงก็ หรือคลื่นนะคะเคลื่อนที่กลับมาเห็นไหมมือครูผู้ชายสะบัดไป ปึ้ง แล้วมันก็จะทำไมคะ เคลื่อนที่กลับมาในตัวกลางเดิม แต่ทิศทางทำไมคะ ตรงกันข้าม คลื่นที่ส่งไปเราเรียกว่าคลื่นตกกระทบเนาะ แล้วคลื่นที่เคลื่อนที่กลับออกมา เราเรียกว่าคลื่นสะท้อนค่ะ สำหรับคลื่นที่เคลื่อนที่ไปตกกระทบกับสิ่งกีดขวางนะคะ ถ้ามันเคลื่อนที่ไปแบบตั้งฉากอย่างเงี้ย เนี่ยขึ้นไปปึ้งตั้งฉากอย่างนี้นะคะ มันจะสะท้อนกลับมาทางตรงกันข้าม แต่ถ้าเกิดว่ามันมีมุมกันมีมุมเกิดขึ้น มันก็จะสะท้อนกลับมาในมุมต่างๆนะคะ โอเคไหม อันนี้ครูก็ได้สาธิตให้ดูแล้วนะคะอ่ะ ดูดูที่มือนะคะครูผู้ชายสะบัดเชือกไปสะบัดสปริงไปครูผู้หญิงไม่ได้ไม่สะบัดนะคะ ตึงไว้เฉยๆนะคะ อันนี้เรียกว่าเชือกไปตึงสะบัดปึ้งเห็นไหม เออแล้วก็สะท้อนกลับมาปึ๊บเข้ามือปึ๊กเห็นไหมคะอืม นะโอเคนะนักเรียนนะคะ อันนี้คือเรื่องการสะท้อนของคลื่นค่ะสะบัด กลับมาปึ้งเห็นไหมคะเห็นการสะท้อนไหมจิ๋วครับเห็นไหมครับ เห็นมือครูผู้ชาย
เห็นครับเห็นครับ
สะบัดปึ้ง มือไปหามือครูผู้หญิงซึ่งครูซึ่งมือครูผู้หญิงอะ ตึงไว้เห็นไหมเชือกมันก็สะท้อนกลับมา อ่ะ จบนะคะอันนี้คือในส่วนของเรียกว่าอะไรในส่วนของ คลื่นที่เอ่อเรียกว่า อะไรนะเรียกว่ามันสะท้อนกลับถ้าเรามาดูในการทดลองของถาดถาดคลื่นค่ะจะเป็นแบบนี้นะ การทดลองของถาดคลื่นจะเป็นแบบนี้ ครูเขาเขาจะมีคล้ายๆกับหยดน้ำตลอดเวลาแต่มันจะเป็นเครื่องเขาเรียกเครื่องเคาะเครื่องเครื่องกำเนิดขึ้น ทำให้เครื่องกำเนิดขึ้นกำเนิดขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะป๊อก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 ออกมาแล้วเรามองตรงไหนคะ เราเราเรามองมองที่ถาดคลื่นก่อนนะอันนี้เป็นกระจกเขาเขามีน้ำมีน้ำเล็กน้อยอยู่บนกระจก นะคะเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ตั้งตั้งสิ่งกีดขวางเห็นสิ่งกีดขวางเนาะนะคะตั้งสิ่งกีดขวางแล้วปุ๊บอ่าจากนั้นทำยังไงต่อนักเรียนดูในรูปนะคะนี่คือการทดลองการสะท้อนของคลื่น เขาก็จะปล่อยให้คลื่นมีการตัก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 ตลอดเวลานะคะเสร็จแล้วปุ๊บนักเรียนจะเห็นเห็นไหมเห็นเห็นหน้าหน้าคลื่นมากระทบใช่ไหมคะ เห็นหน้าคลื่นมากระทบใช่ไหมคะ โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวครูให้เวลาดูดูแป๊บหนึ่งครูให้เวลาดูแป๊บหนึ่งให้นักเรียนเห็นเงาสังเกตเห็นเงาเงานี่ก็คือหน้าคลื่นมากระทบกับสิ่งกีดขวาง นะคะ โอเคนะคะ อ่ะ นะคะนี่คือตัวอย่างนะคะการทดลองการสะท้อนของคลื่น อ่ะโอเคเนาะ ต่อมาค่ะลูกต่อมา จบไปละเรื่องการสะท้อนของคลื่น มีใครไม่เข้าใจไหมคะ ไม่มีเนาะครูขอให้นักเรียนมาต่อที่การหักเหของคลื่นค่ะ พฤติกรรมที่สองชื่อว่าการหักเหของคลื่นหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ โอเคนะคะการหักเหของคลื่นนะ อืมอ่ะโอเคดูเลยนักเรียนคะการหักเหของคลื่นคืออะไรการหักเหของคลื่นคืออะไรเออมีใคร คุ้นๆบ้าง เราเรียนกันแล้วเนาะ การหักเหของคลื่นค่ะลูก อ่ะดูนะคะ ดูในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปิดมานะคะวันนี้ครูจะให้ดูการทดลองการหักเหของคลื่นนะคะดูหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปิดมาที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสองค่ะเขาบอกว่าฟังให้ดีนะ เมื่อคลื่นเคลื่อนที่ผ่านรอยต่อค่ะ คลื่นที่คลื่นเคลื่อนที่ผ่านรอยต่อจำไว้นะขีดเส้นใต้มีคำว่ารอยต่อจากไหนคะจากน้ำลึกเข้าสู่น้ำตื้นค่ะ จากน้ำลึกเข้าสู่น้ำตื้นนึกถึงเรายืนอยู่ริมทะเล เราขายืนอยู่ริมทะเลคลื่นจะซัดจากตรงกลางอะค่ะ เข้าหาชายฝั่ง นะคะตรงที่มันลึกกว่ามันจะเป็นยังไงเออแล้วพอที่คลื่นเคลื่อนที่มากระทบขาเราที่มันตื้นบริเวณชายฝั่งที่เราเหยียบทรายจะเป็นยังไงตั้งใจฟังนะ พอมันเคลื่อนที่จากน้ำลึกมาหาน้ำตื้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือคลื่นมันเคลื่อนที่มาใช่ไหม ความยาวคลื่น จะ มีขนาดลดลงค่ะ ครูขาความยาวคลื่นมีขนาดลดลงคืออะไรนะคะดูการทดลองไปด้วยเนาะความยาวคลื่นมีขนาดทดลองเอ๊ะขอโทษค่ะมีขนาดลดลงหมายความว่า หมายความว่านะ หมายความว่า สันกับสันนะคะช่วงสันขึ้นกับสันขึ้น ในน้ำลึกมันจะห่างกัน แต่พอมันเข้าหาน้ำตื้นนักเรียนดูในในจอนะคะ ในวิดีโอเนี้ยค่ะคุณครูเขาได้สาธิตนะคะสาธิตอะไรนะคะสาธิต ว่า นะคะ คลื่นนะเห็นไหมเคลื่อนที่จากน้ำลึกน้ำลึกคือบริเวณที่ไม่มีกระจก ไม่มีกระจกนะคะส่วนบริเวณน้ำตื้นเอากระจกมาวางให้พื้นมันตื้นขึ้น นะคะเด็กๆดูสิ่งที่เกิดขึ้น เด็กๆดูสิ่งที่เกิดขึ้นเห็นไหมคะ เห็นช่วงน้ำลึกเห็นไหมสันกับสันมันจะใหญ่เราจะเห็นชัดเลย แต่พอเป็นช่วงของน้ำตื้นเราจะแทบไม่เห็นเลย เราแทบไม่เห็นเลยเพราะอะไรเพราะว่ามันอยู่ติดกันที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 มาก จิ๋วเห็นไหมครับลูก
เห็นครับ
ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจากน้ำลึกเข้าสู่น้ำตื้นคือความยาวคลื่นหรือแลมด้ามันลดลง เด็กๆดูการทดลองที่เขาปิดไฟ แล้วเราเหมือนอยู่ในอควาเรียมอะค่ะ คลื่นมันทดลองอยู่บนกระจกแล้วเราก็มองลงมาข้างล่างเห็นไหม เด็กๆเห็นใช่ไหมคะ ไอ้ตรงเนี้ยค่ะที่ครูป่านชี้เอาเมาส์ชี้นะมันคือแผ่นกระจกวางเด็กๆจะสังเกตว่าช่วงแรกเห็นไหมช่วงที่ไม่มีกระจกโอ้โหสันคลื่นกับสันคลื่นมันจะทำไมคะ มันจะอยู่นี่ฮะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอยู่ห่างกันมาก slow motion แล้วนะอยู่ห่างกันมากแต่พอมันเคลื่อนที่เข้าหากระจกเห็นไหม พอมันเคลื่อนที่เข้ามาในเวรน้ำตื้น สันกับสันมันก็อยู่ใกล้กันมากขึ้น นะคะดังนั้นการหักเหของคลื่นเราต้องมี keyword คำว่าเคลื่อนที่ผ่านรอยต่อ จากน้ำลึกเข้าสู่น้ำตื้น สิ่งที่เปลี่ยนมีสองอย่างค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนมีสองอย่างคือ ความยาวคลื่นหรือแลมด้า นะคะทิศทางก็เปลี่ยนบ้างหรือหรือว่าจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันก็อยู่ที่แบบกระแสน้ำด้วยก็ได้เนาะ และอัตราเร็วของคลื่นจะเปลี่ยนไปค่ะ อัตราเร็วของคลื่นจะเปลี่ยนไปโอเคนะ เปลี่ยนสองอย่างอัตราเร็วความเร็วก็ได้หรือความยาวคลื่นหรือแลมด้า ทิศทางเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็นิดหน่อยเห็นไหมคะเห็นชัดเลยเห็นไหมจากน้ำลึกมาหาน้ำตื้นจิวเห็นไหมลูก นะคะจากน้ำลึกมาหาน้ำขอบคุณครับโอเคนะ
เห็น
สรุปนะคะการหักเหของคลื่น อะไรเปลี่ยน ความยาวคลื่นเปลี่ยน ความยาวคลื่นเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอีก ความเร็วปื้เออคนค่ะความยาวคลื่นกับความอัตราเร็ว V กับแลมด้าเปลี่ยน เห็นเนาะเห็นใช่ไหมเห็นชัดเลยเนาะในรูปเนาะ สิ่งที่คงเดิมคือความถี่ค่ะ สิ่งที่คงเดิมคือความถี่ ในรูปเด็กๆจะเห็นในกรอบเนี้ยค่ะกรอบกระจกสะท้อนอยู่ข้างล่าง หนูจะเห็นเลยนะ ว่าสันคลื่นกับสันคลื่นมันจะมีขนาดใกล้กันมันจะมีความใกล้กันก็คือ ความยาวที่สั้น แต่พอเราไปดูที่น้ำลึกโอ้โหความยาวมันเยอะกว่าสันกับสันมันอยู่ห่างกันมากกว่า อันนี้นักเรียนพอเข้าใจหรือยังคะในการทดลองนี้ พอเข้าใจหรือยัง
ครับเข้าใจครับ
อ่ะดูจากรูปเห็นไหม การหักเหของคลื่นหนูจะเห็นเลย ตรงที่ครูชี้อะค่ะวงกลมกลางมันคือน้ำตื้นมีกระจกมาวางหนูจะสังเกตเห็นเลยว่าเห็นไหม ช่วงสันกับสันมันจะทำไมมันจะเล็ก มันจะมันมันจะจะแคบ กว่าช่วงเรียกว่าอะไรอะช่วง เอ่อ ความยาวคลื่นที่อยู่ในน้ำลึก เห็นไหมเห็นครูเขาเปรียบเทียบไปดูไหมอันนี้น้ำลึกกว้างขนาดเนี้ย น้ำตื้นก็จะเท่านี้เอง นะคะ ดูให้ดีเนาะ นะ พฤติกรรมนะคะเรื่องการหักเหของคลื่น จบ จบแล้ว นะคะ ใครไม่เข้าใจมีไหมคะ ใครไม่เข้าใจมีไหมคะ ต่อมานะครูให้นักเรียนมาที่การเลี้ยวเบนค่ะ คุณสมบัติหรือพฤติกรรมข้อที่สามของคลื่นคือการเลี้ยวเบนเปิดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสาม เปิดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามเรื่องการเลี้ยวเบนนะคะมีคลิปให้ดูนะคะขออนุญาตแชร์คลิปก่อนนะคะหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามนะคะมันคืออะไร หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามคืออะไรคือนะคะเขาบอกว่าอืมการเลี้ยวเบนเนี่ยค่ะมันเป็นคุณสมบัติหรือเอ่อพฤติกรรมอย่างหนึ่งของคลื่น หน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าต่อเลยค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าต่อนะคะ เมื่อคลื่นเคลื่อนที่ผ่านขอบค่ะ เมื่อคลื่นเคลื่อนที่ผ่านขอบของสิ่งกีดขวางค่ะ นะคะเคลื่อนที่ผ่านขอบของสิ่งกีดขวางแล้วจะเกิดอะไรขึ้น คลื่นส่วนหนึ่งอ่ะ มันไม่สามารถใช่ไหมเคลื่อนที่ไปตรงๆได้ มันก็ต้องเลี้ยวอ้อมเห็นไหมคะมันต้องเลี้ยวอ้อมไปยังด้านหลังของสิ่งกีดขวาง โอเคนะมันมีสิ่งกีดขวางมาอยู่ สิ่งกีดขวางคืออันนี้แท่นที่เขามาวางนะคะอันนี้คือแหล่งกำเนิดคลื่นเนาะ เราก็เลยเรียกว่าการเลี้ยวเบนของคลื่นค่ะ การเลี้ยวเบนเลี้ยวโทษค่ะการเลี้ยวเบนของคลื่นมันมีปัจจัยสำคัญคือเขาเรียกว่า ช่องเปิดค่ะ เด็กๆเห็นช่องเปิดไหมคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะเอาเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ เห็นไหมคะผนังไม่ใช่ผนังสิสิ่งกีดขวางสองอันมากั้น สิ่งกีดขวางสองอันมากั้น นะคะแล้วยังไงต่อ พอเอา สิ่งกีดขวาง นะคะพอเอาสิ่งกีดขวางสองอันมากั้นนะลูกมันก็ทำให้มันเกิดช่อง มันก็ทำให้มันเกิด เกิดเกิดช่องนะคะคลื่นที่ปล่อยไปอ่ะมันก็เคลื่อนที่ไม่ได้ พอมันเคลื่อนที่ไม่ได้มันก็เลยต้องอ้อมมาทางช่องนะคะ อ้อมเคลื่อนที่ผ่านทางช่อง ใจความสำคัญของเรื่องนี้อยู่ที่ว่า ความยาวคลื่นที่เคลื่อนที่มา กับช่องเนี้ยค่ะ ถ้าความยาวคลื่นกับช่องมันพอๆกัน หน้าคลื่นที่ออกมาค่ะมันจะเป็นรูปวงกลม นะ แต่ถ้านะคะ ความยาวชื่อคลื่นนะคะ มีขนาดเล็กคือประตูมันใหญ่ ช่องมันใหญ่ โอเคนะถ้าช่องมันใหญ่ นะคะ ยังไงต่อ ช่องมันใหญ่หน้าคลื่นที่ออกมาก็จะเป็นรูปเหมือนเดิมไม่ออกมาเป็นรูปวงกลม โอเคนะคะ โอเคไหมอันนี้ดูการทดลองนี้ก่อน ดูการทดลองนี้ก่อน โอเคต่อมา นักเรียนสังเกตเห็นเนาะถ้าเรามีแผ่นกั้นอันเดียวอะตอนแรกคลื่นมันเคลื่อนที่มาจากอย่างนี้ใช่ไหม มันเคลื่อนที่มาพอมันเจอแผ่นกั้นมันก็ต้องเลี้ยวเห็นปะเลี้ยว เห็นไหมคะ ทำให้คลื่นอะ มันมีลักษณะเปลี่ยนไป โอเคนะ รูปชัดๆเลยนะคะต่อมา ถ้ามันมีแผ่นกั้นสองอันทำให้เกิดช่อง เราก็ดูว่าช่องมันเล็กหรือช่องมันใหญ่ ถ้าช่องเล็กค่ะ ถ้าช่องเล็กหน้าคลื่นที่ออกมาเนี่ยจะเป็นวงกลมเห็นไหมจิ๋ว หน้าคลื่นที่ออกมา
เห็นครับ
ครับจะเป็นวงกลมเพราะรูมันเล็ก เห็นไหมคะ ความยาวคลื่นมีขนาด เอ่อเรียกว่าอะไรอะพอๆกับรู หน้าคลื่นที่ออกมาก็จะเป็นยังไงคะ ลักษณะเป็นวงกลมตอบข้อสอบไปได้นะ โอเคนะคะมีใครไม่ทันไหมเอ่ย เห็นไหมเขาปล่อยปล่อยขึ้นมา ปล่อยขึ้นมานี่เราเรามองผ่านใต้ใต้น้ำนะคะ เขาปล่อยปล่อยขึ้นมาพอเจอรูรูที่มันเล็ก กิติทัศน์ครับ ภาพที่ออกมาจะเป็นยังไง คลื่นที่ออกมาจะเป็นลักษณะไหน เจอรูเล็ก
วงกลมฮะ
ๆค่ะลักษณะเป็นกลมๆวงวงคือรูปร่างไม่เหมือนกับคลื่นที่เคลื่อนที่ เก็ตนะคะ ต่อมาค่ะ ในกรณีที่เราทำแผ่นหรือช่องให้มันกว้างขึ้นอ่า ในกรณีที่เราทำช่องให้มันกว้างขึ้นค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเด็กๆตั้งใจดูนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คือ หน้าคลื่นเหมือนกันเลย หน้าคลื่นมีลักษณะเหมือนคลื่นที่ออกมาอาจจะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่อ่ะครูป่านเอาให้ดูชัดๆเลยเห็นไหม มันจะไม่มันจะไม่ได้แบบกลมเหมือนช่องเล็กๆเมื่อสักเมื่อสักครู่อะค่ะ ลักษณะมันจะเหมือนกับที่เขาออกออกมาเลยอะคือหมายความว่า รีน้อยมากอะเข้าใจไหมมีความกลมน้อยมากถ้าหน้าคือเอ้ยโทษค่ะถ้าช่องมีขนาดกว้างถ้าประตูมันกว้าง โอเคเนาะ เดี๋ยวครูจะยกยกตัวอย่างที่เราเจอเนี่ยค่ะ นะดูนะ ในหนังสือ เห็นไหมลูก เด็กๆดูถ้าช่องมันเล็กจะออกมาเป็นวงกลมแต่ถ้าช่องช่องมันมีขนาดใหญ่ มันก็จะออกมามีลักษณะทำไมคะ ก็เหมือนเหมือนรูปรูปเดิมอะค่ะ เหมือนคลื่นที่เคลื่อนที่เข้ามา ก็มีลักษณะตรงๆเหมือนเดิม จำได้หรือยัง จำได้หรือยังคะ
จำได้ครับ
ถ้าอะไรนะ ถ้ารูมันเล็ก คลื่นที่ออกมาจะมีลักษณะ
ไม่จะ กลม
เป็นกลมทรงกลม
กลมกลม
วงกลมนะคะ แต่ถ้าคลื่นมันใหญ่ เอ้ยโทษค่ะ ช่องมันใหญ่ รูมันใหญ่ คลื่นที่ออกมาจะทำไมคะ เหมือนเดิมไหม คล้ายๆเดิมเนาะ
ครับ
นะคะ ยกตัวอย่าง ครูป่านยกตัวอย่าง นักเรียนดูการเลี้ยวเบนของคลื่นที่ผิวน้ำ เวลาเราไปทะเล บางทีเขาจะมีการกั้น เขาจะสร้างสิ่งกีดขวางเพื่อ กันคลื่นค่ะ เพื่อให้คลื่นมันแบบไม่ตกกระทบมากเกินไป แล้วชายฝั่งมันพัง เขาก็จะสร้างแนวแนวกั้น เห็นใช่ไหมคะ สีแดงๆ เขาจะสร้างแนวกั้นออกมา พอคลื่นมันมาเห็นไหมเนี่ย มันสามารถกันสึนามิได้นะ พอคลื่นมันมาปึ้งปึ้งปึ้ง มันก็เคลื่อนที่ไม่ได้ มันต้องเคลื่อนที่ผ่านรู เห็นไหม ถ้ารูมันใหญ่ นำหน้าก็จะเหมือนเดิม แต่ถ้ารูมันเล็ก ลักษณะจะเป็นยังไงคะ ถ้ารูมันเล็ก ลักษณะจะเป็นยังไงคะ
กลมกลมครับ
เออ เป็นกลมๆ จบพฤติกรรมของคลื่น เรื่องการเลี้ยวเบนค่ะ โอเคนะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้า เอาใหม่นะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าจะบอกเลยนะคะ บอกว่าถ้าช่องเปิดมีความกว้างน้อยกว่านะคะ หรือประมาณเท่าๆกับความยาวคลื่น เนาะ ช่องเปิดเล็กอะค่ะ รูมันเล็กอะค่ะ คลื่นที่เคลื่อนที่ผ่านช่องเปิดออกมา จะมีลักษณะเป็นโค้งวงกลม แต่ ถ้าช่องเปิดมีขนาดกว้างขึ้น อืม คลื่นที่ออกมาก็จะมีลักษณะเป็นคลื่นหน้าตรงเหมือนเดิมค่ะ จบ การเลี้ยวเบน ต่อมาค่ะ คุณสมบัติต่อมาค่ะลูก เรื่อง การรวมกันหรือการแทรกสอด การรวมกันของคลื่นหรือการแทรกสอด อ่า การรวมกันของคลื่นหรือการแทรกสอดเป็นยังไง นะ เด็กๆทุกคนเปิดหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ให้ครูค่ะ เด็กๆทุกคนเปิดหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ให้ครูค่ะ มันคืออะไรนะ ครูบอกว่านะคะ การแทรกสอดหรือการรวมกันของคลื่นมันเกิดตอนไหน มันเกิดเมื่อคลื่นเนี่ยค่ะ มันเกิดเมื่อคลื่นเนี่ยค่ะ เคลื่อนที่มารักกัน เออ เคลื่อนที่มาเจอกัน มาพบกัน แล้วมันก็รวมกัน ซึ่งการรวมกันเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือการกระจัด มันจะมีความ มีเรียกว่า มีค่ามากขึ้น การกระจัดที่มีค่ามากมันคือ amplitude โอเคนะคะ สรุป ถ้าคลื่นนะคะ มีการกระจัดในทิศเดียวกัน มันก็จะมี amplitude ที่มากขึ้น คือการกระจัดเหมือนกับสันเขากับสันเขาเหมือนกัน นักเรียนคอยดูครูเขานะคะ คอยดูครูเขาทำนะคะ นะคะ ดูมือครูผู้หญิงกับมือมือครูผู้ชายให้ดีๆ เดี๋ยวครูปั่นขอสโลว์ก่อน เดี๋ยวเด็กไม่ทัน ไม่ทันใช่ไหม เอาใหม่ นะคะ ดูมือคุณครูผู้ชายกับครูผู้หญิงให้ดีนะ เอาใหม่นะ อ่ะ ครูเขาจะทดลองนะคะ ทดลอง ให้ นะคะ เกิดการรวมกันของคลื่น ดูมือครูผู้ชายนะคะ ดูให้ดีนะคะ อ่ะ ครูผู้ชายกับครูผู้หญิงสังเกตไหม เขา สะบัดเชือกสะบัดสะบัดสปริงอะค่ะ ฝั่งเดียวกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือตรงกลางมันจะนูนขึ้น เห็นไหมเอาใหม่นะ เอาใหม่นะ ดูมือครูผู้ชายมือโทษค่ะ มือครูผู้ชายมือครูผู้หญิงนะสะบัดทางเดียวกันปึ๊บ เห็นไหม เมื่อกี้เห็นเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ ว่าคลื่นมันจะสูงมากขึ้น เห็นปะคะ การที่สูงมากขึ้นถือว่าแอมพลิจูดมันสูงขึ้น
เห็นครับ
เหมือนในทะเลอะคลื่นคลื่นสันกับสันมาเจอกันก็โคตรสูงเลยอะอ่ะ ต่อมาค่ะ การทดลองต่อมาค่ะ ดูมือครูผู้ชายกับมือครูผู้หญิง เอาใหม่ เหมือนเดิมพูดว่าเหมือนเดิมสะบัดเหมือนเดิม เขาอยากให้เด็กดูอีกรอบหนึ่ง นะคะ สันกับสันมาเจอกันทำให้แอมพลิจูดมันมันมากขึ้น ภูเขาสูงขึ้น แต่หลังจากที่มันรวมกันแล้ว มันก็เคลื่อนที่ต่างคนต่างไปรูปร่างเหมือนเดิม นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบ้าง ครูผู้หญิงกับครูผู้ชาย คนหนึ่งจะอยู่ฝั่งสัน อีกคนหนึ่งสะบัดฝั่งท้องคลื่น คือคนละฝั่ง เรียนตั้งใจดูคลิปให้ดีนะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ดูนะคะ เห็นไหมครูผู้ชายสะบัดล่างครูผู้หญิงสะบัดลง คลื่นมันจะไม่สูงขึ้น คลื่นมันจะรวมกันแบบหักล้าง คลื่นมันจะรวมกันแบบหักล้าง เอาใหม่ค่ะครูผู้ชายสะบัดลงครูผู้หญิงสะบัดขึ้น มันจะรวมกันแบบหักล้างนะ เริ่มค่ะ เริ่มสิคะ เห็นไหมปึ้ง คลื่นมันจะไม่ไม่ได้สูงขึ้น มันจะทำให้ลวดอะ เรียกว่าอะไรสปริงอะอยู่ลักษณะนอนเหมือนเดิม โอเคเนาะ นะคะ อะดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ เผื่อใครดูไม่ทัน นะคะ การแทรกสอดของของการรวมกันของคลื่นนะคะ มีสองลักษณะ นะคะ อันที่หนึ่งการแทรกสอดแบบเสริม การแทรกสอดแบบเสริมเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ มันจะทำให้แอมพลิจูดของคลื่นน่ะที่มันรวมกันมีค่ามากขึ้น ภูเขาจะสูงขึ้น นะคะ ต่อมาค่ะ การแทรกสอดแบบหักล้าง การแทรกสอดแบบหักล้างก็คือฝั่งฝั่งฝั่งหนึ่งเป็น เรียกว่าอะไรอะฝั่งฝั่งหนึ่งเป็นเอ่อ เป็นสันอีกฝั่งหนึ่งเป็น เอ่อเป็นท้องพอรวมกันมันก็จะหายไป ทำให้การแอมพลิจูดลดลง นะคะสรุปการแทรกสอดมีกี่อย่าง
สองอย่างครับ
สองอย่างคือมีการแทรกสอดแบบเสริม
เสริมกับแบบหักล้าง
นะคะแล้วก็มีการแทรกสอดแบบหักล้างเห็นไหมยังดูนะปึ้ง อันนี้แบบหักล้าง เอาใหม่อ่ะครูครูปั่นเอาให้ดูการแทรกสอดแบบเสริมดูนะคะแทรกสอดแบบเสริมดูนะ สะบัดข้างเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นหนึ่งสองสาม เห็นไหม เชือกมันจะสูงขึ้นแล้วพอจากนั้นมันก็หาย หายไป โอเคไหม ต่อมาการแทรกสอดแบบหักล้างต่างคนต่างมารวมกันปึ้ง หายไป แล้วก็แยกแยกทางกัน มันจะรวมกันแค่ตรงตรงถึงทางที่มันต้องผ่านกันนะคะ อืม เห็นไหม การแทรกสอดแบบหักล้างกับการแทรกสอดแบบเสริมกัน อันนี้การแทรกสอดแบบเสริมนะคะโอเคไหมเสริมกันจะเป็นยังไงทำให้แอมพลิจูดมากขึ้น ต่อมาต่างคนต่างมาเป็นการแทรกสอดแบบหักล้างเห็นไหมคะ หักล้างเกิดอะไรขึ้นนะคะหักล้างทำให้แอมพลิจูดมันลดน้อยลง นะคะโอเค เดี๋ยวครูขอเฉพาะเฉพาะเรื่องพฤติกรรมขอหยุดแค่นี้ก่อนนะแต่ห้าทับหนึ่งอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวขอเช็คชื่อก่อน ห้าทับหนึ่งบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนหน่อยเลยบ๊ายบายเพื่อนหน่อย
บ๊ายบายครับ ตั้งใจดูคลิปตั้งใจเรียนครับเพื่อนๆ
เออ
จ้า
อย่าลืม จ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ครูอัดคลิปให้ก็ตั้ง